กาญจนาภิเษกต่างๆด้วยเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองช่วยตาครู นาโรงบางโรงเรียนด้วยกัน อันที่สามช่วยเรื่องการกุศล เช่นส่งนักกีฬาไปแข่งที่ไหนเงินไม่มีก็ช่วย ทุกอย่างสารพัดอย่างหมดอยู่ในนี้หมด มูลนิธิ ใครขอมาก็ให้คนพิการขอมาก็ให้ แล้วเงินตัวนี้เกิดประโยชน์อย่างมาก แล้วเงินตัวนี้นี่นะ ดอกผลเนี่ย มันก็มีบ้างพอสมควร แต่ถ้าดอกผลมีก็ใช้เงินต้นณวันนี้ที่บอกไว้เงินต้นประมาณเก้าสิบล้านเก้าสิบกว่าล้านด้วยกัน นะเดิมไปถึงร้อยกว่าล้านแต่เอาเงินต้นอย่างเช่นไปบริจาคให้โรงพยาบาลด่านช้างไอ้เดิมบางนางบวช เพื่อทำห้องผ่าตัด เนี่ยยกตัวอย่างเป็นต้นเนี่ยทำตลอดหมด แม้แต่โรงพยาบาลที่หนองยะไซ ก็บริจาคให้ ทุกอย่างอันนี้ก็ได้ประโยชน์ต้องขอบใจหลานชาย ก็ให้เจริญเจริญรุ่งเรือง และมีแฟนหรือยัง
อะไรนะครับยังครับพี่มีทำงานก่อนครับ
นะ ทำงานก่อน
ไม่ไปครับ
เดี๋ยวนั่งที่นั่งกันมาคุย มีแฟนเนี่ย แหมนี่นะ นี่ชื่ออะไรนะ
ชำนาญ อิ่มใจเอื้อครับ
คุณชำนาญนี่นะ ผมปวดหัวเรื่องเรื่องดารานี่
ครับ
โอ้ยมันม่วงจังเลยนะ ผมอ่านซื้อพิมพ์ไม่ไหวนะอย่าไปอย่างนั้นนะ
ครับ เราต้องป้องกันครับ
นะนะนั่นนี่นี่นี่นั่น
ป้องกันไม่ให้ ป้องกันไม่ให้เกิดข่าว ทำอะไรให้ให้เงียบไว้อย่าให้เกิดเป็นข่าว
เนี่ยต้องอย่าเกิดเป็นข่าวอย่างไอ้นั่นที่ก็เกิดเป็นข่าวใช่ไหมชื่ออะไรนะ
จริง
ฟิล์มนั่นน่ะ นั่นเกิดเป็นข่าว
อ๋อนั่นทำไม่เป็นเลยเป็นข่าว
อันนั้นแบบ เมาด้วยครับ
เมาด้วย
ผมไม่กินเหล้าอยู่แล้วครับเลิกป้องกันไว้
อย่าคำว่าอย่าประมาทแล้วอยู่กรุงเทพอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่กับคุณคุณอาครับ
ฮะ
คุณอาตรงพัฒนาการครับ
พัฒนาการเลยสุทัศน์ อยู่พัฒนาการเลย
ครับ
มายัง
พัฒนาการห้าสิบ
มาละอ่ายัง
เออ พัฒนาการ คุณอาทำงานอะไร
ทำคลินิกครับคลินิกแบบว่ารักษาสิวพวกนี้ครับ
โอเค ไม่น่าหน้าเราไม่มีสิวสัก
มีครับ ถ่ายละครก็มีสิวครับแต่งหน้าทั้งวัน
เนี่ย ละครเรื่องเดียวเรื่องไงเงินแฟ
ใช่ครับแล้วก็ละคร
ช่องไหน
ช่องห้าครับวันที่ยี่สิบนี้ on air ครับ
ยี่สิบมิถุนาเดือนหน้า
มีเพลงเก่าๆเต็มเลยครับ
เนี่ยดีเพลงอะไรดี
แปดเก้าขวบมั้ง
ชื่อเงินแฟน
อะไรรัก